สวัสดีท่านด้วยกลับมาครับช่วงนี้อีกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วช่วงนี้ทุกคนที่เราคอยนะอืมรู้สึกจะรอกันหรือเปล่า อืม ช่างละอ่านี่แหละ ช่วงนิทานสอน สอนสอนไก่โอเค เยี่ยม เออวันนี้ก็จะมาเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องตัวเองเนี่ยก็ตัวผมนี่แหละอืมนะอืมเฮ้ย <laughs> เชนะโอเคต้องเล่าเรื่องกับตัวผมเองนะผมนี่ก็เป็นผู้ชายธรรมดา เด็กธรรมดานะเป็นเด็กธรรมดา ที่ไปโรงเรียน โอเค เหมือน Slender Man เลยว่ะเฮ้ยเฮ้ย ไปทางงานมีกระเป๋าแล้วไปโรงเรียนนะเดินทางไปโรงเรียนนะวันๆก็ทำเยี่ยทำนู่นนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็มไปหมดเลย วันๆเนี่ยนั่งเรียนอยู่เนี่ยตอนจะเลิกเรียนเนี่ย บางที ครูก็จะให้การบ้านมาไม่ใช่บางทีให้มาทุกวันนั่นแหละ การบ้านนะเรากลับไปทำที่บ้านนะเดินกลับไปทำที่บ้าน เดินนะมาถึงบ้าน เมื่อกลับมาทำที่บ้านเนี่ยทำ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 บอกตามตรงเลยนะครับว่า เดานะครับอือหือเดา นะโอ้โหยอดเลยดิฝึกที่เยี่ยมเมื่อทำการบ้านอะไรเสร็จนะก็อาบน้ำนะโอ้โหอาบน้ำเนี่ยมีมีอาบน้ำมีน้ำโอเค อืมอาบน้ำอืม เอออาบน้ำนี่นี่อาบน้ำอ๋อตูมฮะอาบน้ำ ถ้าอาบน้ำเสร็จเนี่ยอาบน้ำยังสบายใจเนี่ย อาบน้ำเลยอ่ะ อาบน้ำก็ถูสบู่นะแปรงฟัน แปรงฟันนะแปรงฟัน ก็แปรงฟันเสร็จแล้วนะก็ทำอะไรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะโอ้เยอะแยะเยอะแยะไปหมด แต่ทำอะไรของกูเนี่ยอย่างนั้นไงก็ดูทีวีนะ ไม่มีอะไรทำ นั่งดูทีวี เออเปิดทีวีดูเออแกงการ์ตูนได้หมดการ์ตูนคลับอืมอืม ไม่ก็นั่งเออ นั่ง cast เกมนะหาอะไรทำ .A Minecraft อืมเอ้ยเฮ้ย .A บ้าง Minecraft บ้าง X Shot S F A V A รู้เต็มไปหมดอืม A V O A V A A V ไม่เอานะถือคนเรื่องนี้ชีวิตผมเนี่ยยุ่งเหยิงเต็มไปหมดนะหลายเรื่องหลายราวนะจนวันนั้นนะวันหนึ่งแบบผมก็ลืมทำการบ้านเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก พอไปโรงเรียนนะคิดว่าตัวเองทำการบ้านแล้วเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก เมื่อครูบอกให้ส่งการบ้านเนี่ย ส่งโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดนะกระดาษเปล่า ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกนะ กระดาษเปล่าไปนะทำให้เกิดเป็นมหันตภัยร้ายสุดยอดนะกูเอา บาต้านะตาปัวผมเละเลย ยอดเลยเลยโอ้ อา มันอา ตา ไอ้สัตว์เลิกเหี้ยแม่งเล่นห่าอะไรวะเนี่ย จุดประสงค์ของนิทานเรื่องนี้ก็สอนว่านะไม่ควรลืมทำการบ้านนะไม่งั้นตายแน่นอนเดทสมอลเล่เคสิบห้า เก จุดประสงค์ในครั้งนี้ผมไม่ได้อะไรหรอกครับผมก็แค่จะมา Happy New Year สองพันสิบสาม Hap Happy Happy New Year นะมีเมียใหม่ทุย Happy New Year นะอืมเฮ้ย Happy New Year เฮ้ย <laughs> อยู่ไหน Happy New Year อืม Happy Happy New Year นี่ Happy New Year ลายมือมึง Happy New Year สองพันสิบ เอ่อสิบสามอืม Happy New Year ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเล่นเคชเกมให้เล่นให้ดูกันนะพอดีไม่ว่างตอนนี้ โอเคนะกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะสวัสดีครับ